Vlog one day with พลอยเฟิร์น เฮ้ยทำไมตามันดูมีประกายอ่ะ
อืมนุ่มๆนะ
อืม
นวล
เฮ้ยอันนี้เพิ่นชอบเฮ้ยโอเค อืมคิมิโนโตะอิโตอินะอิซินะร้องอย่างเงี้ยแหละไม่ติดลิขสิทธิ์
ๆเข้ามาข้างในคือวิวดีมากทุกคนเราอยู่ชั้นที่สิบสอง
อุ้ยท้องฟ้าแจ่มใสแค่อยากจะมาแบบ staycation เอออารมณ์แบบเปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศ มานั่งประชุมงานมานั่งทำงานที่นี่ก็ได้
ฮัลโหลค่ะทุกคนอยู่กับเฟิร์น
และก็พลอยค่ะ
วันนี้นะคะขอบอกเลยว่าเราสองคนจะมาแบบเปย์ตัวเองหนึ่งวันนะคะคือใช้ชีวิตแบบ
อืม
slow life แบบว่าพักผ่อนหย่อนใจ
เพราะว่า มันเป็นเพราะว่าอะไรรู้ปะแบบว่าเออช่วงหลังๆมานี้เราทำงานก็ค่อนข้างหนักนิดนึงแบบเออมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องทำก็เลยมันก็เหนื่อยหน่อยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็เลยอยากมาเปย์ตัวเองใช่ปะ
เพราะอะไร ใช่ ให้รางวัลชีวิตละกันเรียกว่าอย่างนี้แบบพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เลยอัด
อืม
vlog มาให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างในกรุงเทพนะคะ
บอกเลยว่าวันนี้กิจกรรมแน่นมากทั้งแบบเอ้ยนวดแผนไทยทั้งแบบ
Afternoon tea
ทั้งแบบ
ไป workation แบบว่าลัคชู
เอ อ อืมคิดดูว่าต้องเปย์ตัวเองขนาดไหน
อ่ะถูกต้องแต่ว่าตอนนี้อยากจะบอกก่อนว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เชอราตันแกรนด์สุขุมวิทนะคะเป็นแบบว่าโรงแรมซึ่งเราจอง afternoon tea ไว้ที่นี่แต่ว่าใดๆก็คือขอทางโรงแรมเนี่ย
อืม ขึ้นมาดูห้องหน่อย
ขึ้นมาดู ห้องหน่อยว่าเออห้องเป็นยังไงแต่อยากจะบอกว่าที่เนี่ยห้องกว้างมาก
ใช่ ใช่อ่ะให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน
เฮ้ยไม่ท้องฟ้าสว
สว่างอยู
ย่คือ
เออตรงนั้นก็คือสวนสวนแบบนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ
ส่วนเป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือตรงเนี้ยมันจะอยู่แบบใจกลางเมืองเลยทุกคนใครที่แบบเอออยากแบบหาที่นอนเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
อยากดูวิวอยากแบบเออสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
มานอนได้นะคะ
ใช่ใจกลางเมืองไปอีกนะคะเพราะว่ามันเส้นสุขุมวิทแน่ใครอยากแบบเดินห้างอะไรแถวนี้ก็คือเยอะมากๆร้านอาหารก็เยอะใช่อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพาชมห้องพักอินเสิร์ตมา
ใช่เลย อืมเปลี่ยนบรรยากาศ ห้องที่เราพาทุกคนมานะคะบอกเลยว่าคุ้มมากๆเพราะว่าเราเนี่ยไปดูดีลมาจาก LINE SHOPPING เลือกแบบ Luxury Trees Cash Voucher นะคะจ่ายเพียงแค่ สามพัน บาทแต่ได้รับ Voucher มูลค่า สี่พันห้าสิบ บาทเลยทีเดียว
อ่ะบรรยากาศห้องก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเผื่อใครสนใจก็สามารถเข้าไปจองได้ใน
อืม
LINE Shopping นะคะง่ายมากๆเลยตอนนี้ได้เวลาที่เราจะต้องไปไหนคะเพื่อน
แต่ตอนนี้ Afternoon tea ค่ะเปย์ตัวเองสุดๆเลยบอกเลยวันนี้
เออใช้ชีวิตแบบว่าวัยรุ่นอังกฤษไปหนึ่งโอเคงั้นเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะว่า afternoon tea ที่เราจองไว้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย
อืม
หน้าตาน่าทานมากนะคะ
ใช่เลย อันนี้ก็คือเขาจัดมาเป็นเซตให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ใช่
ก็มีทั้งแบบสโคน เค้กอะไรใดๆต่างๆ คือเยอะมาก อันนี้คือเซต afternoon tea นะคะ
ใช่ ที่เราจองไว้ใน LINE Shopping นะคะ อันนี้นะคะเราซื้อมาในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นแบบว่าเซต
อืม
afternoon tea สำหรับ สอง ท่านนะ อันนี้ก็คือจะได้แบบว่าเครื่องดื่มนะคะ เป็นแบบชากาแฟเราสามารถแบบเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลย
ใช่ทุกอย่างก็คือไม่อั้น
ใช่ ตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าโมงนะคะ ทุกคนก็คือเพื่อนๆสามารถนั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศตรงเนี้ยได้ถึง สาม ชั่วโมง
ใช่เลย คือมานั่งชิลๆได้เลย แต่เมื่อกี้ที่เห็นวูบๆไปคืออะไรรู้ป่ะ ข้างหลังเรามีรถไฟฟ้าผ่าน
รถไฟฟ้า โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลย เธอสั่งเป็นชาอะไรมาจ๊ะ
เขาเรียกว่า summer
ซัมเมอร์
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะ summer ยังไง
อ่า ลองชิมหนึ่ง
โอ้ยกลิ่นมันแบบเป็นชา แล้วก็มีความแบบเปรี้ยวๆของเบอร์รี่เบอร์รี่นิดๆ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องชิมก่อน
เดี๋ยวต้องชิมให้เพื่อนชิมก่อน
อืม หุยคือแบบอากาศเย็นๆใช่ปะกินชาร้อนๆ
อืม
คือแบบฟินมากอ่ะ อันนี้มันจะกลิ่นหอมๆแบบเบอร์รี่เบอร์รี่นิดๆพอหลับตาเหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งอยู่ในทุ่งเบอร์รี่
ในถุง <laughs> อยู่ในทุ่งเบอร์รี่
ในถุงทุ่ง ทุ่งเบอร์รี่เลย
ส่วนของเฟิร์นเนี่ยน่าจะวิ่งอยู่ในทุ่งซากุระ เพราะว่าอันเนี้ยสั่งเป็นชาซากุระมา
อ่า
เขาบอกว่าถ้าชอบแบบชาที่มีกลิ่นหอมของดอกไม้ให้แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ
กินดอกไม้ไหม
มันมีแค่กลิ่นแต่มันไม่ได้รสชาติแบบซากุระจ๋าขนาดนั้นแต่อันเนี้ยมันก็จะให้
อ่า
feel แบบดื่มแบบสบายๆอะไรเงี้ยหอมกลิ่นหอมของแบบดอกไม้มีแบบ
อืม
ติดอมแบบหวานๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะเซตเนี้ยจริงๆบอกก่อนว่าเขามีเครื่องดื่ม sparkling ให้ด้วยสองแก้วสั่งไปแล้วแต่ไม่มา
อ่าก็ ก็คือแบบว่าอยากกินชากินชาแล้วก็ได้กินแบบสดชื่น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 บ้าง
<laughs> คุณตอบอะไร
วันนี้ลิ้นเป็นอะไร สดชื่นมาก
ขออนุญาตนะครับ
มาแล้ว
อ้าวมาแล้ว
ขออนุญาตเสิร์ฟเป็น Prosecco sparkling wine นะครับผม
sparkling wine
ครับแต่ละแก้วนะครับ
อันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรนะโปเซโก
โอเค
Prosecco
โปเซโก
ครับผมจะเป็น sparkling wine ครับ
อะไรนะ
ของแพง
ของแพงออกมันแพงที่ตรงนี้แหละอะชนหนึ่งค่ะคุณแม่โทษนะนี่ออก YouTube ได้หรือเปล่าเนี่ยทุกคนอันนี้คือน้ำลิ้นจี่
นี่คือน้ำลิ้นจี่
ฉันว่าฉันชอบอุ้ยโอเคสดชื่นนะสดชื่นระหว่างวันแต่ถ้ากินหมดแก้วก็จะอย่างงี้อะไรนะพ่อเธอฉันใจฉันอยู่ที่ขนมหวานอะ
สดชื่นมาก อ่ะงั้นอันนี้
อันนี้
พักก่อนพักก่อน
อ่าใจฉันแบบเห็นของหวานแล้วร่างกายจะแบบเอื้อ
จริงๆอ่ะจ้องแล้วอยากกินอะไรรู้ป่ะ
อยากกินอะไรถ้วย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 เหรออ่ะลองไหม
พานาคอตต้าหรือเปล่า
พานาคอตต้าแน่ๆเลยเป็นแบบเบอร์รี่
อืมขออนุญาตใช้ช้อนอันนี้เลยแล้วกัน
ได้เลย
เป็นสตรอเบอรี่อืม
ตามความรัก เฮ้ยทำไมตามันดูมีประกายอ่ะ
มันเหมือนแบบวิปครีม เป็นครีมเลยอะแล้วคือแยมแบบรสชาติเปรี้ยวๆพอกินกับเบอร์รี่นี่คือแบบ
ปรี๊ด
เปรี้ยวมาก
เฮ้ยแต่เหมาะกับชาแกนะรสเนี่ย
แต่ เอออร่อย
อร่อยเหรอเอากินก็ได้
แบบมันนวลๆอะ
อืม
นุ่มๆนะ
อืม
นวล
ข้างล่างถ้าเป็นแครกเกอร์น่าจะอร่อยเนาะ
ๆเป็นพายเลย
อืม เป็นแบบชีสทาร์ตเลยอ่ะเต็มสิบไม่มีหัก
เปิดมาด้วยดี เราต้องลองอันต่อไป
เนี่ยอยากให้ลองเค้ก อยากให้เธอลองว่ามันเป็นมะม่วงเป็น mango บอก หรือว่าเป็นแบบ lemon tart
เลมอนเขาว่าเลมอน เพราะว่าทำไมรู้ป่ะ
มีเปลือก
ข้างหน้ามีเปลือก ฮึบ
โทษนะเวลาสมมติสมมติว่าเราแบบจะกิน
อ่ะ อ่ะ
afternoon แล้วก็อยู่อย่างนี้ นี่ขอบคุณมากเพื่อนมันดูไม่เหมาะกับของอะไรดีๆอย่างเงี้ยมันเหมาะแบบก๋วยเตี๋ยวข้างทาง อ่ะโชว์ขอขอโชว์หนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้
มันเป็นเลมอนที่แบบหวานอย่างเดียวอะหวานกับนวลอะไม่ได้มีรสชาติแบบเปรี้ยว
เป็นชีสน่าจะเป็นชีสเค้กแน่เลยอันเนี้ย
อืม
อืมเขาชอบ
ลองหวานอย่างเดียวเลยนะ
ไม่ชอบเหรอชอบเอ้ยอันนี้เพิ่นชอบอุ้ย
ลองอีกอันไหมเพื่อน
อันไหนอ่ะ
อันเนี้ย
อันนี้เขาว่าน่า
ดูแบบ
เขาว่าหวาน เขามั่นใจว่าเขาต้องหวานเมื่อกี้เขาสะกิดไปหนึ่งอยากให้เธอได้รู้
อืม
เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเฟิร์นเห็นถึงความเป็นแบบน้ำตาลเคลือบ
น้ำตาลเออเออตอนแรกจ้องไปมันไม่เห็นไงว่ามีน้ำตาล
แล้วข้างในมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อไม่มีมีแต่ข้างหน้า
อ๋อมีแต่ข้างหน้า น่าจะเป็นคัสตาร์ดปะ
นี่ ว่าแล้วทำไมถึงมี sparkling ตัดเลี่ยนนะ
แต่ก็ดี
ตัดเลี่ยนใช่
จริงๆมีชาก็ดี เพราะว่าขนมมันก็เป็นขนมแบบหวาน อันนี้จริงๆเหมาะกับการแบบกลางวันนั่งมาเมามอยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ซื้อมาเซตหนึ่งแล้วก็แบบเออแกวันนี้เป็นไงแล้วคุยกันสักสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จิบไปเรื่อยๆจิบไปเรื่อย
คุ้มๆเออก็คือแบบสมมติกินชาเปลี่ยนไปแบบชั่วโมงละแก้วอย่างเงี้ยก็คือตอนตอนกลางคืนขึ้นไปนอนก็ไป
ๆโอ๊ย แก แกอะไรนะ
แก <laughs> ทำไมคุณไม่ง่วงเลยวะ ดีนะ
ใดๆก็คือชอบอันนี้
ใช่ไหม อ่ะงั้น
นี่เดี๋ยวเรามีไปนวดต่อ
ใช่ วันนี้เราจองนวดไว้ด้วย อย่างที่บอกไปคร่าวๆ ที่เราแบบตั้งแต่ต้นคลิปที่เราบอกว่าจะทำอะไรบ้าง
อ่า
วันนี้บอกเลยนะคะว่าอีเวนต์แน่นจัดเต็มจะเป็นแบบ slow life ทำตัวเหมือนสล็อตชื่อเอื่อยๆเรื่อยๆอืมก็ประมาณนี้ก็ถ่ายทุกคนได้ดูเพราะว่าเนี้ยแบบนานๆทีเราจะมีบรรได้แบบมาเสพบรรยากาศอะไรอย่างงี้เนาะ
ทำตัวเหมือนว่างอืม ใช่แล้วจริงๆเห็นคอมเมนต์ด้วยว่าแบบเอ้ยอยากมีแบบให้ present โปรหน่อยแบบมีโปรอะไรดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็
พรีเซนต์ เอามาฝากค่ะ
เอามาฝากเลย
เอามาฝากอยู่แล้ว อ่าตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันแล้วนะที่โรงแรมเจ
ใช่
ดับเบิลยู Marriott นะคะทุกคนก็คือตอนนี้เราได้ทำการไปเช็คอินเรียบร้อยนะคะเขาก็จะให้คีย์การ์ดมาซึ่งห้องของเราก็คืออยู่ตรง
อืม ที่เราจองไว้
อ่าอยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะจะเป็นห้องในส่วนของ workation
ใช
อ่าเดี๋ยว่เราไปดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะ อ่า ว้าว
โอ้ยเขามีเขียนต้อนรับด้วยนะ
คุณแพรวพันละหนึ่งอุ้ยแต่ห้องน้ำคือน่าอาบน้ำมากอะ
มีอ่างด้วย
นี่อ่ะให้ดู enjoy your stay น่ารักเนาะอ่ะอ่ะเข้าข้างในกัน
ไปดูข้างในดีกว่าเข้ามาข้างในคือวิวดีมากทุกคน เราอยู่ชั้นที่สิบสอง
อุ้ยท้องฟ้าแจ่มใส ตรงนี้ก็คือ
เออ
บี ที เอส ขับผ่านไปไหนสะดวกมาก เพราะว่าอันเนี้ยมันอยู่แบบสุขุมวิทซอยสองนะทุกคนก็คือจะไปสยามก็ดีจะไปแบบว่าเอ็มควอเทียก็ใกล้
อืม ใช่ จริงๆ ห้องนี้เป็นห้องทำงานนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบว่า เฮ้ย อยากจะนอนก็ได้เหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่าต้องทำอีกแบบหนึ่งกับเรา
เพราะว่า เพราะว่า welcome อยู่
เวลคัมแล้วค่ะ
นี่แต่ชอบโซนนี้มาก เขาแบบมีเครื่องทำกาแฟให้แบบนี้
เอ้ย แต่ที่นี่ดีมาก เพิ่งเคยเห็นว่าแบบเออ มีเครื่องทำกาแฟแบบนี้ละ
อันนี้คืออะไร อันนี้คือ extra dark coffee นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนนะคะที่เอาไว้นั่งทำงานพักผ่อนหย่อนใจ
เหมือนแบบ ว่า
หรือว่าบางทีใครที่แบบแค่อยากจะมาแบบ staycation เอออารมณ์แบบเปลี่ยนบรรยากาศในกรุงเทพ
เปลี่ยนบรรยากาศ เฮ้ยทำงานในที่ทำงานเบื่อและแบบ work from home ในช่วงนี้
อืมอืม อืม
work from home ทำงานที่ทำงานทำที่บ้านเบื่อและเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งประชุมงานมานั่งทำงานที่นี่ก็ได้
เวลาได้ใดคือที่นี่คือ
ดี
เต็มสิบไม่มีหักเลยค่ะทุกคน
ทำงานเสร็จแล้วก็นอนค่ะ ก็เดี๋ยวเรานั่งพักแป๊บนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อย เฮ้ย เฮ้ย วันนี้ผ่อนคลายสุดๆเลย
ผ่อนคลายสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยได้จองนวดไว้ใช่แต่อยากจะบอกเพื่อนๆนิดนึงว่าใครที่แบบจองห้อง
อืม
workation อันเนี้ยนะคะ ก็คือตอนนี้เขามีส่วนลดอยู่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง
อ่า
รายละเอียดกัน แล้วก็เขาก็จะมีอาหารให้ด้วย
ถูกต้อง
เป็นอาหารกลางวันนะคะ ให้เราเลือก แต่ว่าก่อนที่เราจะกินอาหารนั้น เราจะไปนวด แต่ตอนเนี้ยพักผ่อนหย่อนใจก่อนหนึ่ง
อ่า ขอนั่งพักก่อนละกัน
ขอพักก่อนโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนนวดแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ it's time to
Sleep ไป sleep sleep
to do something bye
ห้องนี้นะคะคือห้อง Workation eight Hour Day Use นะคะ ที่ลดราคาจาก สองพันห้าร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ราคานี้เนี่ยจะรวมชาแล้วก็กาแฟในห้องแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สามารถใช้บริการสระว่ายน้ำและโซน เจ ดับเบิลยู Health Club ชั้น เจ็ด ได้ด้วย
ที่นี่นะคะเราสามารถใช้ห้องพักระหว่างวันได้นานถึง แปด ชั่วโมงเลยนะคะ แบบมานั่งทำงานหรือพักผ่อนก็ได้นะ ที่นี่มีฟรี Wi-Fi ด้วยนะคะ แล้วก็อาหารกลางวันด้วยนะคะ อ่ะตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปนวดแล้วนะคะ
ใช่เลยก็คือการนวดของเราเนี่ยจะมีให้เลือกสองแบบนะคะ จะเป็นนวดแผนไทยกับอีกอย่างหนึ่งคือ
เป็นนวดแบบ อโรมาเทอราพีนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งชั่วโมง
หกสิบหกสิบ นาทีประมาณนี้นะคะ
อืม
อยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ซึ่งเราก็ซื้อจาก LINE Shopping เหมือนเดิมนะคะ
ใช่บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการนวดกันนะคะ บอกเลยว่าวันนี้
ผ่อนคลายสุดๆ
free day คิดว่าแบบมาเที่ยวแบบ stay Staycation กับพวกเรา ไปแล้วไปนวดเดี๋ยวไปเจอกันนะคะว่าเราจะไปนวดแล้วเออเป็นยังไงที่นี่ดีไหมหรืออะไรอย่างงี้คุ้มหรือเปล่าไปดูกันค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะทำการเข้าไปนวดกันเราก็คือนวดนวดแผนไทย
ต้องการผ่อนคลาย
ใช่เพราะว่าปวดปวดหลังเหลือเกินหลังเดาะไปแล้วหนึ่ง
แบบว่า โอเคตอนนี้เราก็ต้องแยกห้องกันแล้วนะคะทุกคน
ใช่เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดโอเคบายบายเรากำลังจะเริ่มนวดนะคะ
บ๊ายบายเพื่อน
ซึ่งของเฟิร์นนะคะก็คืออารมณ์แบบออฟฟิศซินโดรมก็จะนวดเป็นแบบคอบ่าไหล่หลังช่วงบนอะไรเงี้ย คือเขาก็จะมีให้เราแบบเลือกนะคะว่าเราต้องการจะนวดส่วนไหนบ้างแบบแพ้อะไรบ้างแบบช่วงไหนที่อยากให้เลี่ยงอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนตอนนี้คือนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความว่าจะวูบหลับหลายรอบมาก คือสบายมาก แต่ก็ระบมนิดหน่อย <laughs> ก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเฟิร์นทำการเปลี่ยนชุดนะ แล้วเขาก็จะมีชาเอาไว้ให้ดื่มข้างนอกนะคะ งั้นเดี๋ยวเฟิร์นขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวออกไปดูกันว่าพลอยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่พาไปชม
นี่จะเป็นห้องอาบน้ำ
อุ๊ย อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ เป็นโซนอาบน้ำนะคะ โอ้ my god
โชคดีมากยังไม่มีลูกค้า ก็จะเป็นพักจากกุซี่อุณหภูมิอยู่ที่
อุ๊ย
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะคะด้านนู้นจะเป็นเย็น
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง อ๋อ ถ้า ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นเย็น
เขาแช่สลับค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นน้ำเย็น ฝั่งนี้จะเป็นจากุชี่ อ๋อ อันนู้นเป็น steam ฝั่งห้องฝั่งนู้นนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องอะไรนะคะ ซาวน่า
ซาวน่าค่ะ
เลิศเวอร์ ทุกคนคะ ต้องมาแล้ว
นี่นะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าสบายตัวมากพร้อมทำงานต่ออ่ะไม่ได้ <laughs> อ่ะแต่เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำชื่อก่อนเรานวดกับพี่เขามาตั้งนาน
สวัสดีค่ะ ชื่อวันนะคะ มานวดได้นะคะ นวดดีนะคะ
เออใช่ใช่พี่เขานวดดีมากต้องขอบคุณพี่วันมากๆที่ทำให้แบบว่าจากหลังแข็งๆตอนนี้คือรู้สึกแบบเบามากเลยค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ได้ใครที่มานวดนะคะ request พี่เขาได้นะพี่วันนะบอกว่ามานวดเหมือนพลอยอะไรเงี้ยเอออ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวเลยล่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวไปจิบชาข้างนอก มันกินชาผลไม้
ลองรุดยัง
ก้มหน้าฮะ
ก้มหน้าก้มตามากเลย อ่าตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในโซนเออห้องอาหารเนาะจริงๆตรงนู้นจะเป็นห้องอาหารที่น่าจะเป็นอารมณ์บุฟเฟ่
อืม ใช
ต์
่
ใช่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบเบเกอรี่นะคะใครที่มาก็เขาก็จะชื่ออย่างนี้ บี บี ซี โอ นะคะก็สามารถสแกนดูเมนูได้นะแต่ว่าวันนี้ที่เราจองห้อง
เมนู
workation มานะคะก็คือตรงนี้เขาก็จะมีในส่วนของเมนูอาหารให้เขาก็จะสามารถให้เราเลือกได้นะคะสมมุติเรามาสองคนใช่ไหมก็จะได้สองเซตด้วยกันนะคะเราก็ได้ทำการเลือกไปแล้วเลือกอะไรไปคะแซลมอนย่างเกลือลูกชิ้นเทริยากิ
อาหารมาให้ อืม อ่าถูกต้อง จำไม่ได้เหรอ แล้วก็มีลูกชิ้นเทริยากิใช
ของเฟิร์นจะเป็นเทอะไรนะซานตาลานิ
่ อะไรต้าต้าสักอย่าง
ตาลานีอาราตานะ
กับไส้กรอกอ่ะงั้นเดี๋ยวรอดูหน้าตาดีกว่า
เยอรมัน อย่างของพลอยอย่างเงี้ยสั่งเป็นอาหารญี่ปุ่นก็คือจะแบบเป็นเชฟญี่ปุ่นมาทำให้เลยแต่ว่าอันนี้เราก็คงแบบไม่ได้สะดวกที่จะไปถ่ายในครัวให้ทุกคนได้ดูอย่างนั้นก็จริงๆที่เนี่ยครบมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบบพวกแบบ
อืม อ่า
relax ที่นี่เขาก็มีให้ออกกำลังกายมีอะไรมีคลาสเยอะมากแต่เพื่อนๆต้องจอง
อ๋อ ใช่แต่จริงๆใครที่แบบว่าเอออยากไปต่างจังหวัดแต่ตอนนี้ไปไม่ได้ไงหมายถึง่ว่าแบบเออมันก็น่ากลัวเนาะมาที่นี่ก่อนจริงๆครบมาก
ใช อืม ครบมากจริงโปรดีราคาดีด้วยแล้วที่นี่ก็คืออาหารน่ากินมากตอนนี้เดี๋ยวเรารออาหารมากันก่อนดีกว่านะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาและรสชาติจะเป็นยังไง
อืม มาแล้วนะคะทุกคน
น่าทานมาก
นี่อันนี้ก่อนเลยที่สั่งมานะคะจะเป็นข้าวแซลมอนย่างแล้วก็มีนี่ด้วย
ลูกชิ้นไก่เทริยากิ
อ่าน่ารักตรงตรงนี้แต่อันนี้มันคล้ายๆแบบโอเด้งอะไรอย่างเงี้ยเลย่
ใช มีแบบไข่หวานด้วย
อืม
ของเฟิร์นก็จะเป็นอารมณ์แบบอาหารอิตาเลียนหน่อยมีความเป็นแบบโซนแบบยุโรปใดๆนะคะเขาก็จะมีไส้กรอกหมูอะไรก็คือขนมปัง
อ่า ยาวมาก
ยาวมากจริงแล้วก็ให้ชีสมาด้วยเดี๋ยวโรยชีสไหมไปฮะใส่ไปเลย้
โอ
หิมะตกหนึ่ง ใส่ไปเลยเป็นคนรักชีส
เริ่ม
เริ่ม
นี่เขามีซุปมิโซะด้วยนะ ลูกลูกเต็มกางเกงเลย
อืมคิมิโนโตะอิโตอินะอิจินะร้องอย่างนี้แหละไม่ติดลิขสิทธิ์ขนมปังกระเทียมเนยกระเทียม
อืม เราเหมือนรู้สึกมันมีความเป็นแบบไทยๆนิดนิดๆป่ะ
เพราะผ่านไปอันนี้มาทุกคนมันจะทุเรศเหรอ
นี่ให้ดูแซลมอนชิ้นใหญ่มาก
อืม
healthy มาก
เมนูแก healthy จริงถึงเขาก็คือเป็นเมนูแบบเด็กอ้วนไปเลยแต่ใดๆคือแบบเส้นหนึบหนับมากมันจะมีซอสแบบความแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยลองชิมไหมดีนะ
อืม จะลองชิมปลาเขาเนื้อแน่น
อ่ะอ่ะ จิ้มจิ้มจิ้ม อร่อย มีความแบบเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆอืม
อืม แบบกินคู่กับไส้กรอกก็ ดีนะ healthy ปะ
healthy มากๆเลยอ่ะไส้กรอกมันจะแบบว่าเหมือนจะไม่ได้กรุบมากอ่ะมันไม่ใช่ไส้กรอกกรุบมันจะเป็นไส้กรอกแบบหมูๆข้างในอ่ะ
อืม นิ่มๆนุ่มๆนี่เดี๋ยวลองกินไข่หวาน
อืม
ร่วมเอาไปเลยหนึ่งชิ้น
อืมไข่หวานหวานจริง
มันมีความหอมๆของกลิ่นแบบซอสซีอิ๊วอ่ะ
ๆอืมอืมแต่ใดๆคือเฮ้ยอาหารเขา
โอเคนะ
ดีนะ
แต่จริงๆมันมีหลายๆเซตให้เลือกนะคะทุกคนก็ลองเลือกเอาดูได้แบบพวกอาหารจีนอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
เราก็สุ่มๆมา
ใช่
เออได้ไปอันนี้มา
ไก่เทอริยากิแอบงงเหมือนกันด้วยความเป็นลูกชิ้น
อืม เอาลูกชิ้นไก่เอาไปใส่ซอส
ก็ลองชิมนะ
เพื่อนเพื่อนมีอยู่แค่เนี้ยเพื่อนกินเถอะเดี๋ยวเพื่อนไม่อิ่มนะ อืม
รู้สึกว่าลูกชิ้นมันคล้ายๆแบบไก่บดแล้วก็เอาไปแบบคลุกซอสอะไรประมาณเนี้ย
อืม ไปทอดเหรอทอดปะ
อืม อืม
อืมขอตัวไปกินก่อนนะหิวไม่ไหว อ่า อ่า
อ่ะอ่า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 
อ่าอ่า อ่าตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอยากจะบอกว่าอิ่มหนำสำราญมากเราก็จบท้ายด้วยแบบกาแฟช่วงเย็น
แล้วก็ไปนอน <laughs> บอกเลยว่าวันนี้ครบมากจริงๆถือว่าเป็น one day กับเราสองคนที่แบบเออได้รับความสบายอยู
อืม อิ่มเอมปิติใจ
่ เออรู้สึกว่าเออถ้าคลิปมีคลิปแบบนี้อีกก็ก็ดีนะคะ
มีบ่อยๆนะคะมีบ่อยๆนะคะ
อ่ะก็ขอเข้าเรื่องนิดนึงว่าถ้าใครอยากมาแบบเอ้ยได้รับความสบายๆเหมือนเรา นี่นะคะทุกคนก็คือเข้าแอป
Relax
ไลน์ นะใครมี ไลน์ อยู่แล้วก็คือ
มีมีอยู่แล้วแหละเชื่อว่าทุกคนต้องมี
เออทุกคนน่าจะมี ไลน์อยู่แล้วแล้วก็ตามด้วย Wallet นะแล้วก็เข้าไปที่ ไลน์ Shopping ก็คือมีโปรทุกอย่างเพียบเลยใครอยากมาใช้แบบโปรแกรมเหมือนเรา แบบว่ามาใช้บริการเหมือนเราก็คือสามารถหาในนั้นได้เลย
ถูกต้อง เรามีโค้ดลับมาฝากทุกคนกันเหมือนเคยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะพิเศษมากคือเพื่อนๆซื้อ
อืม
สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลด หนึ่งร้อย บาทเลยคือคุ้มสุด พิเศษพร้อมแบบคูปองส่วนลด on top อีก
อ่า
โอ้แบบจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ ก็ตั้งแต่วันนี้เลยนะจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะคะ ไปไปกดเลือกดูได้เลยช้อปปิ้งมันแน่นอน
ถูกต้อง ถูกต้อง ก็อย่าลืมใช้คูปองกันด้วยนะ แล้วนอกจากคูปองแล้วเนี่ยยังมีส่วนลดหน้าร้านที่สำคัญมีโค้ดลับแล้วด้วยใช่ไหม มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ก็คือใครช็อปนะคะ สามารถรับ point ได้สามเท่าเลย ก็คือเป็นวันที่สอง สิบสอง ยี่สิบสอง ก็คือลงท้ายด้วยเลขสองของเดือนกุมภาเนี่ย ก็คือได้รับไปเลยจ้า
ใช่สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนอิ่มหนำสำราญ relax ผ่อนคลายรู้สึกตัวเบาไปหนึ่งกลุ่มนะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
แนะนำไม่ใช้นะ เพราะว่าคุ้ม
คุ้มสุด อย่าลืมนะคะว่าเขาจัดโปรตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ไปฮะ ความจริงแล้ว
ฉันคือประธานบริษัท
<laughs> ขมด้วย
อืม กินน้ำเปล่าปะเนี่ย
ส่วนนี้ขมไปปะเนี่ยไม่มีอันนั้น
เบื้องหลังความสำเร็จนี้นะคะ ต้องให้ช่างภาพค่ะ
คนโน้นแข็งกว่าเยอะเลย
อุ้ย
พอเขาออกกำลังกาย ทุกคนต้องออกกำลังกายนะคะ ช่วยได้ แต่ก่อนเราหลังแข็งกว่านี้เยอะ
แสดงว่าขาเนี่ยแข็งจริง
เป็นไง ได้ของแถม
ของแถมดีที่สุดสำหรับการทำงานหนัก
ใช่
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ